สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกันทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอเนี่ยก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ ให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ดาวศุกร์กันย์ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 สิงหาถึง 21 กันยายนนะคะ ก็ บางท่านเนี่ยอาจจะช่วงคาบเกี่ยวนะคะ ในช่วงเกิดเดือนปลายเดือนสิงหาเนี่ยแม่หมอก็ Happy Birthday ให้กับชาวกันย์ทุกท่านด้วย ขอให้มีความสุข ขอให้สมหวังนะคะ ท่านใดอยากมีน้องเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีบุตรแล้วก็ขอให้มีลูกน่ารักน่ารักนะคะ เลี้ยงง่ายใช้คล่องนะคะ แล้วก็ท่านใดยังโสดอยู่ก็ขอให้ลงจากคานเร็วๆนะ ใครมีปัญหาผิดหวังความรักกับคนรักก็ขอให้ กลับมาประคับประคองมีความสุขซึ่งกันและกันนะคะ เอาละ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนี่ยแม่หมอต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นคนทำนายไพ่ตรงๆนะคะ พูดตรงๆอาจจะพูดตรงพูดแรงนะคะมาครั้งแรกก็ใช้ ก็เรียกนะ ลองทำความเข้าใจกับไพ่กับตัวแม่หมอนิดนึงนะคะแล้วก็ลองดูเหตุการณ์ของคุณว่ามันเกิดขึ้นจริงอย่างที่แม่หมอไหมไพ่เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นไพ่เหตุการณ์แบบว่าล่วงหน้าดังนั้นบางทีมันอาจจะ ยังไม่ได้เกิดก็ได้นะคะคลิปนี้ก็เป็นของเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ เอาละนะคะ ก็มาดูกันเนาะ ไพ่ของคุณเนี่ยไพ่ประจำตัวได้ไพ่ Dream Page Dream Page เนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยไพ่บอกว่าคุณดูดี มีรสนิยม อิ่มหมีพีมันเลยค่ะนะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่แบบมีบารมี มีบุญ เป็นคนที่บางทีก็ดูดีเกินไป ผู้ชายใครเห็นก็แบบว่า อุ๊ย ผู้หญิงคนนี้ดูดีเกินไป โปรไฟล์แบบไฮมากเลยอ่ะ หลายๆคนอาจจะมองอย่างนั้น แต่บางมุมบางท่านก็อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะไพ่ The Emperor ไม่ขึ้น บางท่านอาจจะเป็นไพ่ ผู้หญิงที่แบบว่า เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างนี้มาแล้ว แต่ว่าเธอก็สตรองนะคะ คุณก็เป็นคนที่สตรอง ไม่พึ่งผู้ชายทำมาหากินเองได้นะ ทีนี้สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่ Temperance Temperance เนี่ยก็คือชาวราศีธนู หรืออาจจะหมายถึงว่าเหตุการณ์ช่วงนี้ทำอะไรมากไม่ได้ รอคอยนะคะไพ่แบบต้องปรับตัวเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ อาจจะหมายถึง เหตุการณ์เก่าๆอึมครึมนะคะถ้าคุณยังรู้สึกอึมครึมแบบจะทำอะไรอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ให้บอกเลยว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาของคุณนะคะ รอให้ผ่านวันเกิดของคุณไปก่อนนะคะ อะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ อดีตที่ผ่านมาบางท่านโสดนะได้ไพ่เก้าเหรียญเป็นคนที่โสดแล้วก็หยิ่งในแบบ ในอีโก้เป็นคนที่มีความมั่นใจอีโก้ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าไม่โสดก็เหมือนโสดอะเป็นคนที่แบบ strong แล้วก็เก่งเป็นคนที่เก่งมีความแบบ สามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ไม่งอไม่แคร์ใครอีโก้เยอะ ตำแหน่งคนรักเนี่ยเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยเขาก็เหนื่อยกับคุณนะเขาเหนื่อยกับคุณเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาได้ The Magician กับ 8 ถ้วย The Magician คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงนี้หนึ่งไม่เป็นผล หรือสองอาจจะมีคนมาตื้อคุณแต่ไม่เป็นผล 8 ถ้วยคือคุณรู้สึกไม่โอเคอะ น้อยใจ อย่างเช่นว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยอาจจะรู้สึกแบบ งอนๆน้อยใจอะไรบางอย่างอยู่นะตัวคุณเนี่ย8ถ้วยนะคะอยาก move on จากเหตุการณ์บางอย่าง ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดได้ The Devil and และ2ถ้วย Devil อาจจะหมายถึงชาวราศีมังกร หรืออาจจะหมายถึง ช่วงนี้คุณอาจจะ อึดอัด นะคะแล้วก็เหนื่อยกับพันธะภาระหรือรู้สึกว่าพันธะภาระเยอะนะคะ The Devil อาจจะหมายถึงเป็นเรื่องของมือสามเศร้าก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงการงานการเงินสุขภาพอะไรที่มันแบบมันเคลียร์ไม่ได้มันอึดอัดมันเหนียวรั้งมันฉุดรั้ง แล้วก็2ถ้วยเนี่ยคุณก็ยังนึกถึงคู่ของคุณคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณอ่ะคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังตัดไม่ได้ เพราะว่าอาจจะหมายถึงมีพันธะอย่างเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถค้างคากันอยู่ ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยพอใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นภาระพันธะ และปัจจุบันใน9ถ้วยเงาเงานะคะตัวคุณช่วงนี้อาจจะเงาเงาคือชีวิตก็มีทุกอย่างแหละแต่ใจก็ยังเหงาอยู่ The Hermit อาจจะหมายถึงชาวราศีกันหรือหมายถึงว่าช่วงนี้ไม่อยากสุงสิงกับใครนะคะ ไม่อยากสุงสิงกับใครอยากอยู่คนเดียว เหงาแหละมีความสุขดีแต่มันก็เหงาอ่ะ ทีนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไป5ไม้5ดาบค่ะ5ดาบเนี่ยแม่หมอจะเป็นความมันจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ยคุณโดนทอดทิ้งอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนคุณโดนทอดทิ้ง แต่การโดนทอดทิ้งครั้งนี้แม่หมอจะบอกว่ามันไม่ใช่นิรันดร์ค่ะ มันไม่ใช่นิรันดร์เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่มีโผล่ขึ้นมา การทิ้งครั้งนี้จะเป็นการทิ้งบางอย่างที่มันไม่ดี เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดี เพราะว่ามันมีไพ่1เหรียญ1ไม้เท้า3ถ้วย อันนี้เรียกว่าอันเนี้ยคุณต้องสูญเสียก่อนแล้วคุณจะฟาดเคราะห์ ดังนั้นอนาคตไม่ว่าคุณจะเสียอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่ดีรอคุณอยู่ยอมเสียไปซะ นะคะ อย่าไปเสียดายมันในสิ่งที่เราเสียไป เพราะสิ่งดีๆยังรอเราอยู่1ไม้เท้า1ดาบ1ไม้เท้า1เหรียญ นะคะ อันนี้แม่หมอแนะนำนะ ทีนี้ไพ่สรุปมี The Sun 4ไม้เท้า6ไม้เท้าแล้วก็5ถ้วย The Sun อาจจะหมายถึงชาวอายุน้อยกว่า หมายถึงลูก บางท่านท้องอยู่มี The Sun แล้วก็ The Empress บางท่านมีน้องนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีน้อง ใครอยากมีน้องก็มีโอกาสจะมีน้อง มีโอกาสจะได้เด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็4ไม้เท้าเนี่ย บางท่านก็แฮปปี้สุขสมได้พบได้เจอนะ6ไม้เท้าปัญหาอะไรพวกนี้ก็จะเคลียร์คลี่คลายจบปัญหา แต่5ถ้วยเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียบางอย่างไปแล้วคุณเสียดายมัน แม่หมอจะบอกว่าไม่ต้องไปเสียดายอะไรมัน เพราะว่าสิ่งที่ดีก็ยังมีอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เสียทั้งหมดนะ สิ่งที่คุณเสียไปคุณไม่ได้เสียทั้งหมด คุณเพียงแค่เสียอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณเท่านั้น สิ่งที่เป็นของคุณยังมีอยู่หันมามองที่มันนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ค่ะ Oracle ใบแรก Love yourself first ให้รักตัวเองก่อน ช่วงนี้ไพ่ประจำตัวได้ Death Death ไม่ได้แปลว่าตายนะคะ Death อันนี้แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณอยากหายไปไหน คุณอยากเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น อยากปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเอง คุณจะรู้สึกแบบ ฉันอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้แล้วอะไพ่บอกว่าฉันต้องเปลี่ยนอะฉันจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไร แต่ไพ่บอกว่าคุณอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ย้ายงาน พวกนี้ได้หมด คือคุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไปต่อไป New Love มีรักใหม่เข้ามานะคะ คุณผู้ชาย บางท่านเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีโอกาสเป็นคนเก่านะคะ กลับมาติดต่อสื่อสารคบกันใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่เจอจากการติดต่อสื่อสารนะ ออนไลน์ได้หมดนะ โผล่ขึ้นมาแต่คุณเนี่ยจะบอกว่าดูเหมือนคนเจ้าชู้นะจ๊ะ เพราะเป็นคนไม่แสดงออกนิ่ง เป็นคนมีเสน่ห์มากเลยแต่ไม่ค่อยแสดงออกนิ่งมาก ใบต่อไป passion แรงปรารถนานะคะ ไม่มีแล้วนะคะ Allow your heart and soul to sing with joy ไพ่บอกว่าปล่อยใจของคุณให้มีความสุขไปนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวคุณได้ The World ตัวคนรักได้3ดาบแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณอยากจบ The World คือฉันเต็มที่ฉันเต็มอิ่มฉัน ทนมาเยอะแล้วฉันไม่อยากอยู่ในแบบนี้ละมันสุดละ นะคะแล้วก็ตำแหน่งคนรักได้3ดาบเขาบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเขาเสียใจนะเพราะเขาได้3ดาบ ในใจนะคะได้ไพ่5เหรียญก็รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจอีกแล้วนะคะน้อยอกน้อยใจแล้วก็ รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยไม่มีใครรักฉันเลยรู้สึกเหมือนว่า เขาไม่ง้อฉันไม่แคร์ฉันจริงๆเขาก็แคร์นะแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณไม่เห็น แล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะคลิปนี้ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะจะไม่ได้แบบว่าตรงทุกคนเนาะแล้วก็ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook หมอตาขอโทษค่ะติดต่อที่ Facebook Vida Tarot 99ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้เลยนะคะติดต่อมาดูดวงกับแม่หมอได้นะคะ ท่านใดชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเผื่อมีคลิปหน้ามาจะได้เห็นก่อนใครเนาะวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะทุกๆคน ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ